วางสแลบชิดขอบโต๊ะ โดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับสแลบ และใช้มือข้างที่ถนัดจับสปาตูล่าขณะผสม เทซัลเฟอร์ที่เตรียมไว้ลงบนสแลบ อ่านฉลากยาครั้งที่หนึ่ง วางฝาด้วยลักษณะการหงาย อ่านฉลากยาครั้งที่สอง ตักสารออยเมนต์เบสลงบนสแลบด้านข้างผงซัลเฟอร์ อ่านฉลากยาครั้งที่สาม หยดสารมิเนอรัลออยล์ลงบนซัลเฟอร์ ผสมผงยากับมิเนอรัลออยล์จนผงยาเปียกทั่ว แบ่งออยเมนต์เบสมาผสมตาม Geometric Dilution หมุนบนสปาตูล่าคล้ายเลขแปด ใช้สปาตูล่าปาดให้ผงยารวมกันตรงกลางเป็นครั้งคราว ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน